ฮนาดูเซต สวัสดีครับ เป้ครับ
มอครับผม
โอ้โห วันนี้มาแทนคุณบัม
มาอีกแล้ว
สลับตัวกันมา
ฮะ
แขกรับเชิญของเราเพราะช่วงนี้คุณบัมติดภารกิจ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา คุณหม้อมาชั่วคราวช่วยเรา
ครับผม
ช่วยช่องแทนไปก่อน คลิปเก่าๆเนี่ย ใครที่ดูเนี่ยจะจำหน้าได้
ไอ้อ้วนนี่มาอีกแล้ว <laughs> ครับผม
มาหลายรอบอยู่แล้ว <laughs> เนี่ยขาประจำช่อง วันนี้เรามา reaction trailer
trailer หนัง
คือเรื่องเนี้ยผมบอกก่อนเลยว่า มีน้องที่รู้จักกัน
Proud to Present ฮะ
อยากช่วยเชียร์
ครับ
สุดใจเลย <laughs> Mike Angelo
โอ้โห เออโอ้โห
ผมตื่นเต้น
go inter
เล่นหนังฝรั่ง
เอ้ย go inter
<laughs> โอ้ไมค์เฮ้ยไม่มึงเจ๋งงี้วะ
ประกบดาราฮอลลีวูดเว้ย
เฮ้ย คือผมตกใจมากนะ เรื่องนี้ผมรู้จักจาก Facebook เขาเองเลย
ครับผม
คือตอนนี้ไมค์เนี่ยเขาโปรโมทอยู่
อ่า
โปสเตอร์เลยนะเขาโอ้โหแชร์ยับ แล้วก็ตัวอย่างอะไรเนี่ยมาแล้ว เราก็เลยต้องแบบเฮ้ย ขอดูหน่อย ชื่อเรื่องว่า The Misfits โอ้โห นี่เขาบอกก่อนเลยว่า Pierce Brosnan James Bond
เจมส์บอนด์ของเรา
เล่นด้วย
อดีตเจมส์บอนด์
อ่ะ ขอดูก่อน เดี๋ยวเมาส์กัน หลังดู 1 2 3 go
ว้าว โอ้โหดาราดัง
เฮ้ยคนนี้ก็ดัง ซ้ายมือนะจำชื่อไม่ได้
เฮ้ยไม่เบา
นี่ไง Pierce Brosnan
นี่ไงเจมส์บอนด์ของเรา
เฮ้ย เสือ เฮ้ย เก๋ว่ะมีเสือด้วย โอ้โห รถอย่างสวย โอ้โห
โอ
ซุปเปอร์คาร์
้ เอาผู้กลับได้ฮะ
ผู้กำกับ Die Hard 2
โอ้ไม่เบานะไม่เบานะ
เฮ้ย มีบินไอ้มา
นี่นี่โอ้โห
เฮ้ย เด่นว่ะ เฮ้ย เด่นว่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเอ้ย โอ้โห
เอ้ยดูหล่อดูหล่อดูหล่อ
ออกเป็นหนึ่งในทีมเลย
เป็นเหมือนแบบ
หนึ่งในแก๊ง
เป็นเอเชีย
เฮ้ย ตัวเด่นเลย
นี่ออกสเต็ปด้วย
อันนี้นิกแคนนอนจำได้เล่นดรัมไลน์
อ่า ดำลาย อุ้ยเบอร์ใหญ่นะดาราเนี่ย
เฮ้ยใช้ได้ สักพัน
ซุง น้องซุงน้องซุง
เจมี่ชุงสักพันที่ขับยาน เฮ้ย ดารารู้จักเลย เฮ้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเน่ไม้เอ้ยไม้ยืนประกบ
นี่โอ้ยโหหล่อเว้ย
บอสแนนเฮ้ยเก๋ว่ะ <laughs> ตื่นเต้น
ยา
โอ้โห ให้มีแบบไปถ่ายแบบทะเลทรายด้วย
location เฟี้ยวฟ้าวมาก
location หลายที่ด้วยเนี่ย โอ้โห ไม้แม่งหล่อว่ะ
นี่ ปล้นเนี่ยไปออกแนวปล้นแน่ๆเป็นเหมือนเป็นหนึ่งใน
ใช่ เป็นทีมเลยเอ้ย เต้น
ไอ้ยา
You serious? Explosives? I'm always serious.
นี่
พูดฝรั่งเลยสำเนียงแม่งโอ้โห
นะเป๊ะเป๊ะสำเนียงเป๊ะ
ไม้เก๋ว่ะ
เยี่ยม
นี่ เฮ้ยเด่นว่ะไอ้ไม้โคตรเด่นเลยออกโคตรเยอะเลย <laughs> เพียบเลยเต็มตัวอย่างเลย
อื ม
นอสไนตัส เฮ้ยทะเลทรายให้เก๋ว่ะคุณหมอเฮ้ยดีกว่าที่คิดว่ะเนี่ยเฮ้ยเก๋อยู
เอ้ย
่ ไอ้ดูไอ้ Fast Furious
โอ้ต้องดูแล้วต้องนี่โอ
เอ้ยโอ้โห
้
JamieChung นี่ผมก็ชอบหน่อยสักพันละ นี่แอคชั่นด้วยบูด้วยเน่ดู Black Widow โอ้โห
โอ้โห
Misfits
โอ้โห
Are you high? Catch me.
Mike Angelo
นี่ไมค์แองเจโลเลย
June 11 มิถุนายนนี้
อ้าว
ไม่นาน
อีกไม่กี่เดือน
เดือนกว่าเดือนนิดๆเฮ้ยไมค์เจ๋งว่ะ
เฟี้ยวฟ้าวมาก
ตื่นเต้น
มาดูแล้วรู้สึกพาว
คืออธิบายอย่างนี้ก่อนณขณะที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้ฝนตก
ฮะ
<laughs> เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่ที่บ้านดูคลิปเราคลิปนี้ไม่ต้องตกใจ
อ่า
เสียง sound effect เนี่ยบ้านเรา
มีเสียงฟ้าเสียงฝนมานิดหน่อย
ไม่ใช่บ้านคุณ บ้านเราเองไม่ต้องปรับ
ฮะ
YouTube
ครับ
ว่าเอ๊ะเน็ตกูเสียป่าวะ
เอ
<laughs> ทำไมคลิป
อ
YouTube
มีเสียงฟ้าผ่าวะ
ช่องพี่เป้พี่หม้อแม่ง <laughs> มันมี sound effect อะไรมาด้วยวะฝนตกอยู่ฝนตกอยู่
ครับผม
แล้วตอนนี้มันเป็น home studio
ฮะ
เราถ่ายที่บ้านเรา control สภาวะอากาศข้างนอกเนี่ยไม่ได้โอเค
ฮะ
อ่ะเข้าเรื่องก่อน
โอ้โห
คือสมัยก่อนเนี่ยผมเคยทำงานฟรีแลนซ์
ครับผม
อยู่แกรมมี่
อ่า
GMM แกรมมี่น้องไม้น้องก๊อฟเนี่ยก๊อฟไม้เนี่ยรู้จัก
ครับผม
คือแบบไม่ได้สนิทสุดขีดอะไรขนาดนั้นหรอก
อ่าฮะ
แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยผมแบบเป็นครูสอนเต้น
ครับ
เคยสอนก๊อฟไม้นี่แหละ
อ่า
แต่ว่าก๊อฟไม้นะเขาไม่ได้เก่งจากผมนะไม่เกี่ยว
ครับ
คือเขาหลายครู
อ่า
คือเรียนเยอะ
เรียกว่าเคยผ่านมือ
หลายครูแล้วก็ไปเก่งด้วยตัวเองแต่ว่าผมเนี่ยเคยสอนอยู่วูบนึงเคยรู้จักกันเลยเคยไปสอนที่บ้านมาเลยแต่ว่านานมากแล้วนะตั้งแต่สมัยไม้ยังเตี้ยกว่าก๊อฟอ่ะ
ครับ อ่า ครับโอ้โห
<laughs> จนทุกวันนี้ไม้มันแซงไอ้ก๊อฟไปแล้ว
ชุดแรกๆชุดแรก
คือกล่าวก่อนไอ้จีจูนงจูเนียอีก
ๆชุดแรก
รู้จักกันแล้วก็เจอกันที่แกรมมี่บ้าง
ๆครับ
คือต้องชมก่อนนะตรงนี้ว่าน้องไม้เนี่ยนิสัยดีมาก
มากสุดๆ
คือน่ารักมากแบบ friendly สุภาพเรียบร้อย
เจอหน้าหวัดดีทุกดอกนะฮะ
คือสุดๆคือบอกเลยว่าสำหรับผมนะไม้นี่คือแบบน่ารักมากน่ารักจริงๆเรื่องนี้ตื่นเต้น
อื้อหือ
ไม้กู go inter แล้วว่ะ
พาวแล้วยังรอยังรอ้
โอ ยแบบตกใจ
โอ้โห
โอ้แม่งประกบ PierceBrosnan ยืนคู่เลยมีซีนนึงไอ้ที่ฉายโปรเจคเตอร์
อืม
และดาราก็ใช้ได้เลยในเรื่องนะนิกแคนนอนนี่ก็รู้จักดัมไลน์ผมโคตรชอบเลยสมัยก่อน เคยพูดในสปอยฟอลคอน แล้วก็ JamieChung
อื ม
Sucker Punch นี่ผมดูหลายรอบมาก
น้องชุง
คนนี้คือคนที่ขับยานใน Sucker Punch หน้าที่ขับยานโดยตรงเลย
เบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช้ได้ดารานี่คือแบบว่ารู้จักเลยใช้คำนี้รู้จักเลย แล้วก็ไม้เนี่ยเด่น
โอ้ Are you seriously นี่โอ้ตายแล้ว
ใช่สำเนียงภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้โห
โอ้เชียร์มากเชียร์มาก
แต่อย่างว่ามันเรียนนานาชาติ
อ่า
<laughs> ลืมไป สมัยผมไปสอนเต้นกอล์ฟไม้สมัยเด็กๆเลยนะนานเก่ามากแล้วเป็นแบบเป็น10 ปีแล้วเรียนนานาชาติใช่ใช่ใช่คือเรื่องสำเนียงเนี่ยเขาได้อยู่แล้วแล้วไม้นี่อยู่จีนด้วย
ฮะ
คือการแบบว่าผสมภาษาเนี่ยมันหายห่วงอยู่แล้ว
ประสบการณ์คงเปี้ยแล้วตอนเนี้ย
โอ้โหคือเล่นตอนอยู่จีนก็เล่นละครเล่นหนัง
ฮะ
เยอะคือเรื่อง acting เนี่ยไม่มีปัญหา
เนียนกิ๊บ
แล้วก็เคยเป็นนักร้องมาก่อนสำหรับใครที่ยังไม่รู้เด็กยุคใหม่อาจจะไม่รู้จักพี่ไม้ของเราละแต่ก่อนเนี่ยก๊อฟไม้
ครับ อ่า อ่าดูโอดูโอ
ออกคู่กันพี่น้องอยู่แกรมมี่
ครับผม
แดนเลยเต้นเก่งมากเต้นโคตรเก่ง
เต้นกระจาย
ทั้งพี่ทั้งน้อง แล้วก็แยกมาออกเดี่ยวทั้งคู่เลย
ครับ
ก๊อฟเนี่ยเขาก็ก๊อฟพิชยะเต้นยับเหมือนกัน
อ่า
<laughs> ไอ้ก๊อฟเนี่ยก็บ้าเต้น
แล้วเต้นเก่งเหมือนกัน
แล้วก็ไม้พิรัต
ครับ
ไม้พิรัตนี่ก็เต้นเก่งหุ่นดีโชว์ซิกแพค MV นี่แบบถอดเสื้อโชว์
แนว เกาหลีหน่อย
รอแบบรอขาดเลยแล้วก็เล่นหลังๆไปอยู่จีนก็เล่นเป็นแบบ
อ่าลงซีรีส์
แสดงเยอะ
ครับ
โอ้โหแล้ววันนี้
โอ้โห
โอ้โหแม่งมาสำเร็จแล้วว่ะเฮ้ยไม้พี่แม่งดีใจด้วยจริงๆ
โกอินเตอร์ เดี๋ยว
คือแบบ
นี่อาจจะเป็นกลุยทางไปสู่เรื่องต่อๆไปของน้อง
ใช่ ดีใจด้วยกับไม้จริงๆ และคือแบบบทเนี่ยเก๋เลย
คล้ายๆเขาคล้ายๆหนังคล้ายหน้าหนังคล้ายๆโอเชียนอีเลฟเว่น
เหมือน
หนังปล้น
เป็นทีม
อ่าทีมปล้น
แก๊งที่แต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่ต่างกัน
ครับผม
ไม้เนี่ยเท่าที่ดูใน trailer เนี่ยเหมือนระเบิด
อ่ามือระเบิด
เรื่อง explosive เนี่ยเชื่อใจผมได้
อ่า
เรื่องการระเบิดเนี่ยปล่อยผม
เป็นหนึ่งในทีมปล้น
หนึ่งในทีมเลยแล้วบทเด่น
ครับ
เนี่ยเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่าดู trailer มาเนี่ยเห็นเยอะ
อุ้ยออกหลายซีน
ออกเยอะออกยับเลยยุบยิบยุบยิบเลยเราก็เลยโอ้ยไม้แม่งไม่ธรรมดาเว้ย คือแบบโอ้ตื่นเต้นอ่ะ
ตัวแทนประเทศไทยอ่ะ
คือ trailer นี้บอกเลยว่าตื่นเต้น
ครับผม
ดีใจ ดีใจดีใจอย่างที่บอกนะไม่ได้สนิทอะไรกันแบบขนาดนั้นแต่ว่าเคยรู้จักเลยรู้จักแน่ๆแล้วก็นิสัยดีมาก เราอยากเชียร์เต็มที่
ขอให้ตามจาพนมไป
ใช่คือเรื่องนี้นะครับใน Facebook Fanpage เราผมแชร์โปสเตอร์น้องเขาไว้แล้ว
ครับสนับสนุนคนไทยกันเองหน่อย
สนับสนุนน้องเราหน่อยฝากแชร์ให้หน่อย
ครับ
แล้วก็ trailer เนี่ยใน Facebook ไม้เนี่ยมี
มีเลยฮะ
เขาอัพไว้เองของเขาเลย ใครอยากรู้ Facebook ของไม้ก็เข้าไปแฟนเพจเราก่อนก็ได้ผมแปะลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วมันอยู่ในที่เดียวกันนี่แหละโปสเตอร์
ครับผม
trailer เนี่ย รบกวนฝากแชร์หน่อย อันนี้เราแบบ
ดันเลยฮะคนไทยเราต้องดันฮะ
ขอเลยว่าแบบว่าอันนี้เป็นน้องที่รู้จักกันแล้วก็นิสัยดี น่ารักมากๆใช้คำนี้น่ารักแบบน่ารักสุดขีดน่ารักทั้งพี่ทั้งน้องก๊อฟก็น่ารักทั้งคู่ก๊อฟไม้นี่ผม
ครับ
happy กับทั้งคู่ที่เคยแบบเคยร่วมงานกันมา น่ารักจริง The Misfits
อืม
เรื่องนี้ต้องดู
ดูแน่นอนนะครับ
ต้องดู
และรีวิวด้วย
เชียร์สุดใจเลย <laughs> คือโหไม้แม่งแบบแม่งถึงฮอลลีวูดแล้วเว้ย
สุดดิ้นเลย ขอให้ตามจาพนมไปติดๆนะไหม
เว้ย ตื่นเต้น
ขอให้ตามไปติดๆเลย
บอกเลยว่าตื่นเต้น ดีใจ และก็ภูมิใจ
ครับ
กับน้องเราคนนี้ที่แบบว่าโอ้ยมันทำของมันสำเร็จเว้ย เก๋เลยใช้คำนี้เก๋เลย อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้คือไม่รู้จะพูดอะไรมันตื่นเต้น
ครับ ตื้นตัน
ตื้นตันใจมันแบบมันเห็นคนรู้จักไปเล่นหนังฮอลลีวูดมันก็ตกใจ <laughs> มันไม่น่าเชื่อใช้คำนี้มันไม่น่าเชื่อว่าเว้ยเฮ้ยไมค์พิรัชต์
อ่าฮะ
Mike Angelo แม่งมีวันนี้เว้ย
เออ
ไม่น่าเชื่อจริงๆโอ้โห happy มากๆนะครับ อ่ะก่อนจากไป ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้ช่องเราขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe
ครับ
ไว้ให้ช่องเราอันนี้ฝากทุก Subscriber เลยของช่อง
ฮะ
ช่วยโปรโมทหน่อยว่าเรื่องนี้
ดันหน่อยฮะ push หน่อย
ข
push push
อแรงเชียร์ไมค์หน่อย The Misfits นะครับ Mike Angelo ไมค์พิรัชต์ของเราเนี่ยแหละแสดงด้วยเด่นเลย
ครับ อือหือ
ฝากเชียร์กันหน่อยขอบคุณทุกๆคอมเมนต์อย่างคลิปนี้เมาส์มาคุยกันได้เต็มที่
หนูก็ชอบเหมือนกันค่ะ
โหยพี่คะหนูตามมาตั้งแต่ก๊อฟไม้
ว่าไป อ่า
จนมาออกดงออกเดียวเลยหนูก็ชอบเหมือนกันแฟนคลับพี่ไม้
อ่า
เหมือนกันเลยโอ้พี่รู้จักด้วยเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อ
แสดงตัวหน่อยอ่า
มันก็มีวันหนึ่งที่เราก็แบบว่าเคยอยู่แบบในจีมแกรมมี่เหมือนกัน
ครับผม
ก็รู้จักข้างในเยอะพอสมควร <laughs>
อ่า
ก็ฝากไว้เมาส์มอยกันได้เต็มที่แบบเฮ้ยพี่ต่อให้ไม่ใช่ไม้ก็น่าดู
อ่า
แนวหนังมันดูได้
อ่า
มันเป็นแบบ Ocean's Eleven
ใช่เลย
ปนๆกับแบบ Fast Furious นิดๆกลิ่นองกลิ่นแอคชั่นมันบูมันมีแบบโหขับรถล่ากันในทะเลทรายด้วย
อ่าฮะ
คือคอหนังแอคชั่นเนี่ยต่อให้ไม่รู้จักไม้เนี่ยก็ดูได้
ดูได้
น่าดูเลยล่ะเรื่องนี้แบบว่าใช้ได้เลย หรือใครที่กด sub กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์
ครับ
ให้ช่องเราแล้วเนี่ย
ครับผม
มีอีก2วิธีที่จะช่วยช่องนะครับง่ายดายสุดขีดแชร์คลิป โอ้โหคลิปเนี้ยขอเลย
ฮะ แชร์เถอะ
ช่วยกระจายหน่อยเพราะว่าช่วยช่องเราด้วย
น้ำบุ ฮะ
แล้วก็ช่วยโปรโมทหนังของไม้
ครับผม
ด้วยที่ไม้ไปแสดงด้วย Mike Angelo ของเราคือคลิปนี้อยากให้แบบว่าฝากแรงคนไทย
อ่าฮะ
ช่วยกันแชร์ช่วยกันเชียร์
โชว์แสดงพลังหน่อยฮะ
หรือไม่ต้องแชร์คลิปเราก็ได้แชร์แบบ trailer จริงก็ได้
ครับผม
แชร์โปสเตอร์ก็ได้
คนละจึ๊กสองจึ๊ก
ช่วยน้องไม้ของเราหน่อยมันจะได้แบบดังๆไปกว่านี้
ครับ
กระแสตอบรับมันจะได้แบบดีๆ
อ่า
มันเผื่อจะได้มีแบบผลงานต่อๆไปอีก
อ่า
ในอนาคตได้อีกแล้วก็อีกวิธีนึงเมื่อกี้พูดไปแล้วแฟนเพจ Facebook
ครับผม
เราอัปเดตไว้ให้เรียบร้อยแล้วโปสเตอร์ จาก Mike Angelo โดยตรงเลยเรื่อง The Misfits
อ่า
ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์แฟนเพจเราเนี่ยฝากไปกดไว้ให้หน่อย ง่ายสุดขีดนะครับ ลิงก์อยู่ใน description YouTube ทุกคลิปเลย
ครับผม
หาเจอง่ายสุดๆ
ง่ายๆเลย
หรือใครอาจจะเพิ่งมาเจอเราคลิปนี้คลิปแรกเลย
อ่า
คลิปที่ 1 ถูกใจกันเลย โอ้พี่นี่มันคนไทย
เฮ้ย พี่แม่งดันสุดฤทธิ์เว้ย
ที่แบบไปถึงฮอลลีวูด
อ่า
ได้จริงๆรู้สึกเหมือนพวกพี่เลยว่ะพวกพี่เชียร์กันจนผมได้แบบว่าอยากเชียร์ตามเลย
ฮึกเหิมเลย
บิวขึ้นว่ะพี่
เออ
ดูแล้วแบบว่าผมต้องรีบแชร์ส่งไปเพื่อนเลย ถูกใจเราถูกใจ Mike Angelo แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามให้ช่องเราเนี่ยไม่ต้องลังเลแล้วทุกคนอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
The Misfits ดูแน่นอน
ดูฝากเชียร์ด้วย
100 1 ล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
ไม่สู้ๆ
ตามจาพนมไปเลย